เราสวัสดีค่ะ รถเดิมพร้อมใช้นะคะ มาพร้อมยางใหม่ค่ะ Mitsubishi Triton Plus นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ รถเดิมพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ ยางใหม่ภาษีเต็มเล่มมีครบนะคะ แต่ก็ต้องอาจจะเก็บสีกันนิดหน่อยค่ะทุกท่าน รถมือสองนะคะ รับไปตามสภาพค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Plus ปี สิบห้า นะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีบันไดข้างนะคะ ล้อแม็ก กระจกปรับข้างไฟฟ้าค่ะ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย เอส อาร์ เอส มีแอร์แบ็ก มีจอ Android แคปเปิดได้ด้วยนะคะ ยางใหม่ค่ะ เอาไปใช้ยาวๆ สบายๆค่ะ ราคาตัดเงินสดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ งานเก็บเบื้องต้นก็อาจจะมีเก็บสีเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจ ท่านสามารถที่จะทักคุยสอบถามและนัดดูรถตัวจริงกันได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ เน้นโทรและไปดูด้วยตนเองเพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านโดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ